สวัสดีครับ BZStudio ครับ กลับมาพบกันในรายการสนุ๊กเกอร์ในบ้าน อี พี ที่ สี่ นะครับผม อี พี ที่ สี่ นี้มีน้องคนหนึ่งส่ง request มานะครับ ชื่อน้องอ่าออดี้ครับ ออดี้ได้เม้นมาว่า เก้าจุดสองศูนย์ เลยพี่จะเอาหรือจะเอาทั้งคลิปก็ได้นะครับ นาทีที่ เก้าจุดสองศูนย์ เป็นยังไงไปชมกันครับ
I guess it means he would mean need just the, the last red and a colour. Look at this shot.
Ah,
Look at this shot.
oh, who would have played that? Maybe in an exhibition, but what a shot that was.
ครับหลังจากที่ชมมาแล้วเป็นยังไงครับ ยากใช่ไหมครับ ในเมื่อน้องออดี้ขอพี่จัดให้ครับผมเป็นยังไงไปดูกัน
Two hours later.
เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับลูกนี้ยากมากเลยนะครับผม ขอบคุณน้องออดี้มากครับที่ส่งลูกนี้เข้ามาพี่ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะพี่ได้แค่คอลูกสามเดี๋ยวพี่ไปฝึกเรื่อยๆแล้วพี่จะมาแก้ตัวให้น้องใหม่สำหรับลูกนี้นะครับ ส่วนใครนะครับที่ต้องการอ่า request หรือ challenge กับผมส่งมาได้เลยนะครับที่ Facebook เพจ BZ Studio หรือคอมเมนต์ไว้ใต้ YouTube ครับ BZ Studio เช่นเดียวกันเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ด้านนี้นะครับ หากใครชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สนุ๊เกอร์ในบ้านต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ครับผมสำหรับเกร็ดหรือเทคนิคในวันนี้นะครับคือผมแทงจุด บี บี ครับ แทงจุด บี บี แล้วก็กระเถิบไปทางซ้ายที่เขาเรียกว่าเจ็ดนาฬิกาแหละครับจุดนั้น ประมาณสัก กระเถิบซ้ายไปประมาณครึ่งหัวคิวครับผมแล้วออก speed คิวให้เป็น speed ที่เร็วนะครับเพื่อให้ขาวมี power ในการเด้งไปชิ่งโน้นออกชิ่งซ้ายมือของท่านผู้ชมนะแล้วก็กลับมาชิ่งนี้นะครับ ออกให้เร็วหน่อยไม่ใช่ออกกระแทกนะ สำหรับเก็บความรู้ในวันนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ
Double cup, big come here and hold these nuts.
Oh my God, Bonnie.
I don't want friends, I want Audis. Smoking on booth in his Maui. I check the bitch like I'm Mari. Sorry, bitch, I don't say sorry. Look at my cup, it got.